สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวหนอมกินแซบอีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหนอมมีของดีอีกแล้วครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหลืองอุ้ยหุยไอ้ไฮเลยครับมื้อนี้ เอ้ย ไอ้หุย มาแซ่บๆ นำกันครับผม วืด เอา ลุยเลยเด้ครับ ลุยเลยเด้ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ล่ะ ข้าวหมกซี่โครงครับผม บู๊ บักใหญ่เลยครับ ปาด ไป <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย ซี่โครงต้มเปื่อยๆ เลยครับ ปื๊ด พุ้นนะ บ่าวหนอมจุ่มจังซี่ครับ น้ำจิ้มของก็มี เฮ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวหนอมขอฉีกก่อนนะครับ มันใหญ่โพดครับ เอ้ย พี่น้อง พุ้นนะ อ้าย ปื๊ด เอ้ย โอ้ย วางไหมครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ บาดนี้ โอ้ น้ำจิ้มราดเลยเด้ครับ ราดเลยพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มก็แซ่บครับพี่น้อง โอ้ มาแซ่บๆ กันครับ พุ้นนะ เออ พี่น้องเอ้ย อื้อหือ ป๊าด พี่น้อง จุ่มจังซี่เลย จุ่มจังซี่เลย อื้อหือ พี่น้องเอ้ย พุ้นละ เอาจังซี่เลยเด้อครับ จังซี่เลยเด้ โอ้ย น้ำจิ้มแซ่บครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ต้มเปื่อยๆ เลยครับ อื้อหือ แซ่บครับ โอ้ย เปื้อนไปเบิดหน้าแล้ว <laughs> มาแซ่บๆกันครับพี่น้องเอ้ย ดี สีขวบเลยครับ <coughs> ปาด ไปเลย พี่น้อง เอาละ จังซี่เลยเด้ พี่น้อง อุ้ย โอ้ แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง โอ้ย คักขนาดเลย หมูซี่โครงเปื่อยๆครับ ตุ๋ยๆก่อนครับ ขอฉีกก่อนครับ ใหญ่เบิด โอ้ ไปดีเถอะเนาะ ตัวเลย แค่เนี้ย โอ้ ไปปิดกลางหน่อยครับ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ไงนะครับ นุ่มๆ พี่น้องเอ้ย เปื่อยๆ แล้วครับ พุ้นล่ะ จั่งซี้เด้ บดคักๆ เลย โอ้ย อื้อหือ